ครับผม วันนี้ก็จะพามาชม วิถีประเพณี งานเรียกว่าเข้าพรรษานะครับผมของกลุ่มชาติพันธุ์ชาวไตนะฮะ ตอนนี้มาที่วัดตอนนี้บริเวณนอกวัดครับผม ที่เห็นนี่พระกำลังให้พร ญาติโยมที่มาถวายเรียกว่าข้าวปลาอาหารนะครับผมตรงนี้แปลกเขาจะถวายกันนอกวัดนะ แล้วก็จะพาเดินเข้าไปด้านใน วัดนะครับ วัดของ กลุ่มชาวไตนี่ผมเคยไปถ่ายทำหลายที่หลายทางนะผมประเพณีอะไรต่างๆนี่อาจจะมีความเหมือนและความแตกต่าง จากทาง ที่อื่นนะครับผม ก็มาดู ตรงนี้น่าจะเป็นตลาดนัดของเขานะครับผมหรือว่ากาดมั่วนะเขาขายกันที่บริเวณ ลานวัดนะครับผมก็จะมีข้าวปลาอาหารอะไรต่างๆขนมขบเคี้ยวต่างๆนะเพราะว่า บางคนนี่มาที่วัดนี่อาจจะไม่ได้เตรียมอาหารอะไรมาก็มีแต่เงินพกเงินมาก็มาซื้อของ เหล่านี้นะครับผมไปถวายพระ ไปทำบุญที่วัดนะครับผมก็ถ้าจะเรียกโดยสั้นๆก็กาดมั่วนะกาดมั่วนี่ก็มีความหลากหลายนะครับผมกาดนัดก็ใช่นะเพราะว่าเขาจะขายเฉพาะ วันพระนะเขาจะจัด เป็นกาดนัดกาดมั่ว อาหารก็สำเร็จรูปส่วนมากจะเป็นอาหารสำเร็จรูปนะครับ ก็อาหารท้องถิ่นของชาวไต อาหารท้องถิ่นพื้นบ้านเขา อาหารถุง 10 บาท 20 บาท เรียกว่าที่ ชาวบ้านเวลามาวัดนี่อาจจะไม่มีเวลา ทำข้าวปลาอาหารก็มาซื้อตรงนี้แล้วก็ถวายพระเขานะครับผม ตรงที่เห็นเป็นถังนี่เป็นเต้าหวย ก็ อาจจะมี ของทอดนะครับผมของทอดของอะไรต่างๆ ตรงที่เห็นนี่ คล้ายๆข้าวสีเขียวๆนี่คล้ายๆข้าวเม่านะครับผมแต่ที่นี่อาจจะเรียกว่าข้าวอู้ เป็นข้าวเหนียวเหมือนกัน ชาวไทยนิยมทาน ขายข้าวหนังกระติกก็มี ตรงนี้จะพามาชม ที่เขาทำบุญก่อเจดีย์ทรายถวายในวันเข้าพรรษานะครับผมกลุ่มชาวไตนี่เขาอาจจะแตกต่างจากทางของเรานะของเรานี่เวลาจะก่อเจดีย์ทรายนี่จะนึกถึงช่วงสงกรานต์นะผมหรือว่าปีใหม่สงกรานต์แต่ของเขานี่เข้าพรรษาออกพรรษาแล้วก็สงกรานต์จะมีการทำบุญก่อกองทรายตลอดนะผมก็เคยถ่ายทำให้ชมหลายครั้งนะผม วันนี้เขาก็ทำบุญอีก ประเพณีของเขานะครับผมการก่อดีไซน์ถวายเจดีย์ทราย แล้วก็ประกอบด้วยของ ที่เขามาเรียกว่า เอามาใส่ไว้ตรงที่ทรายนะ ที่กองทรายนะผม จะมีทั้งธูปเทียนดอกไม้ มีขนมอะไรต่างๆ นะ มีข้าวตอกดอกไม้ ผลไม้ น้ำส้มอะไรต่างๆ เขาเอามารวมๆ กองไว้ที่เจดีย์ทรายนี้นะครับผม จะเห็นว่าเขาจะมีการกล่าวคำถวายด้วยนะ ก็ปกตินี่จะเห็นช่วงสงกรานต์การก่อเจดีย์ทรายแนวนี้ แต่ตรงนี้เป็นของชาวไตนะครับผม วันเข้าพรรษาเขาก็ทำบุญก่อเจดีย์ทรายเช่นกัน ก็แปลกดีนะครับผม วิถีประเพณีท้องถิ่นของเขา ดูบรรยากาศบริเวณวัดนะ ไม่ได้เข้าไปด้านในนะครับผม คนเยอะ ไม่ได้เข้าไปถ่ายทำในด้านใน ตรงนี้ก็ยังอยู่ที่ด้านนอกนะ มาดูบริเวณด้านนอกนะครับผม คนก็เยอะเหมือนกัน ตรงเห็นนี่เรียกว่าหออุปคุตนะครับผม อุปคุตนี่ พระอุปคุตนี่ชาวไตจะเคารพนับถือนะ ทั้งทางพม่าแล้วก็ชาวไต หอเทวดามั่ง หอเรียกว่าเจ้าเมืองมั่ง หออะไรต่างๆ นะ ที่เขาเคารพนับถือ เขาก็จะเอาดอกไม้ธูปเทียนข้าวต้มขนมอะไรต่างๆ นะ มาถวาย ตรงนี้ถือว่าเป็นหออุปคุต ก็สร้างไว้ที่หนึ่ง ชาวไตชาวพม่านับถือนะครับผม วิธีการทำบุญของเขานี่เราอาจจะไม่เคยเห็นนะ มีความแตกต่างและความเหมือน ตรงนี้ก็เป็นเจดีย์นะ เขาก็มาทำบุญถวายที่เจดีย์พระธาตุแห่งนี้เช่นกันนะ จะมีข้าวตอกดอกไม้ แล้วก็เอาพวกเรียกว่าตุงเล็กๆ นะครับผม ตุงสีขาวเล็กๆ นะ เอามาด้วย เอามาวางๆ ไว้ตรงแถวๆ บริเวณพระธาตุนะครับผม ตรงที่เห็นนี่เป็นพระเจ้าอินสารจำลองนะ พระเจ้าอินสารก็คือพระพุทธรูปที่สานด้วยไม้ไผ่ ให้สังเกตครับผม สานด้วยไม้ไผ่นะ ไม่ได้ทำด้วยปูนด้วยไม้ แต่ว่าสานไม้ไผ่นะ เรียกว่าพระเจ้าอินสาร ก็ชาวไตเขานับถือนะครับผม ตรงนี้น่าจะเป็นหอเจ้าเมือง หอเทวดาหมู่บ้านของเขา เขาก็เอาข้าวตอกดอกไม้ธูปเทียนมาสักการะ ศิลปะเชิงช่างแบบของกลุ่มชาวไตนะครับผม ตรงนี้ก็เป็นบริเวณพระธาตุของเขา กลุ่มชาวไตชาวพม่านี่ เวลาเขาสร้างวัดนี่เขาจะสร้าง ส่วนมากก็นิยมสร้างพระธาตุไปด้วยนะครับผม สร้างพระธาตุหรือว่าเจดีย์ แต่ละวัดนี่ต้องมีนะ ตรงนี้ก็เขาเอา น่าจะเป็นคล้ายๆ เครื่องบูชานะ เครื่องบูชาจะเป็นข้าวตอกดอกไม้ เป็นตุงขาวเล็กๆ ก็มีขนมอะไรต่างๆ เทียนธูปอะไรต่างๆ นะ เอามาบูชาตรงพระธาตุแห่งนี้นะครับ วิถีการทำบุญนี่มันอาจจะแตกต่างกันนะครับผม ที่จริงยังมีอีกเยอะนะ ด้านในวิหารนี่ไม่ได้เข้าไปเนอะ คนมันเยอะ คนมันแน่น ถ่ายทำลำบาก มาถ่ายทำแถวด้านนอกนะครับผม นี่ก็หออุปคุต ดูของที่เขาเอามาถวายนี่จะเป็นน้ำส้มขวดเล็กๆ อาจจะเป็นขนมกรอบๆ มีข้าวต้มมัดก็มี ดอกไม้ แล้วก็ขาดไม่ได้ก็คือช่อตุงเล็กๆ สีขาวๆ นะ เขาจะนิยมเอามาทำบุญด้วย มีผลไม้ เขาก็วางไว้แบบนี้นะครับผม แต่ว่าเขาไปถวายที่พระสงฆ์นี่อีกที่หนึ่งนะครับผม ถวายที่พระสงฆ์อีกที่หนึ่ง ตรงนี้มาดูที่เขา ตรงนี้คล้ายๆ หอเทวดา หอเทวดาของเขา ชาวไตนี่เวลาสร้างวัดก็ต้องสร้างหอเทวดา เต๊าตังสี่ตังห้าอะไรก็ว่ากันไป ครับผม นี่ก็คือส่วนหนึ่งวิถีประเพณีการทำบุญของกลุ่มชาวไตนะ ตรงนี้ผมมาถ่ายทำที่วัดผาคำแม่สาเชียงรายนะครับผม เดี๋ยวจะถ่ายทำเรื่องอย่างอื่นมาให้ชมต่อนะครับผม ขอบคุณครับผม